กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> งานเยอะนะครับ ตอนนี้นี่พบกันน้อยมาก วันนี้เราจะมาพาดูที่ตัวหนึ่งนะสวยมาก แล้วก็เราเคยพูดไว้แล้วแหละตั้งแต่2 เดือนก่อน เราไม่รีบเท่าไหร่ก็ <coughs> ทำไปเรื่อยๆนะ โอเคนะครับ เราไปดูที่ตรงนี้กัน จะลงจากบ้านใหญ่นะครับนี่บ้านเดิมไม่ใช่บ้านใหญ่ครับบ้านเดิมนี่คือ ห้องทำงานนะครับ ห้องทำงานตรงนั้นเนี่ย พื้นที่ความจริงที่จะ พาดูก็คือทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่สะพาน คือตัวสะพานเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยคืออยู่ในกลุ่มที่เราต้องการขายนะ สะพานมันก็จะขยายอีกเท่าตัวนะเพื่อที่ ก็ประมาณ1.50 เมตรนะ เพราะว่าเอาปูนเอาหินทรายเข้าได้ เข้าด้านหลังได้ไม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเลยไปนู่นเลย แต่ตัวนี้นี่ มันเป็นส่วนเสริมนะครับ คือ <coughs> จะซื้อพร้อมกันนี้ก็ได้ หรือจะซื้อแต่แปลงหน้านี้ก็ได้นะ มันมีแปลงหน้านะครับ แปลงหน้าที่ เราอยากขายก่อนนะ ความจริงอยากขายพร้อมกันนั่นแหละ แต่แปลงนี้นี่สวยและอยากขายก่อน ก็แปลงที่ยังไม่ได้ตัดนี่ก็คือของคุณเล็กนะครับ คุณเล็กจะตัดให้วันสองวันนี้แหละ แต่วันนี้ตัดตัวที่จะขายก่อน เราจะประมาณนี้นะครับ ประมาณได้ ประมาณเกือบถึงต้นมะพร้าวต้นนี้ ต้นมะพร้าวต้นนี้อาจจะอยู่ในโซนของเกาะนะ ก็จะประมาณแบ่งนี้นี่ประมาณแบ่งนี้นะครับ ก็จะถึงประมาณนี้ <coughs> ตอนนั้นวัดได้นะน่าจะเป็นประมาณ 13ถึง15 เมตร ยังจำไม่ได้เท่าไหร่นะ ก็พื้นที่ตัวนี้นี่1 งานครึ่งนะครับ งานละ120,000 บาท ตัวนี้เนี่ยจะดีกว่าหลายแปลงเลยนะ <laughs> พูดไปเขาก็จะโกรธเราเนาะก็คือมีน้ำนั่นเองนะ น้ำมันไม่ได้มีโดยง่าย ๆนะ เพราะว่าผมต้องขุดคลองนะ ตัวนี้เนี่ยอย่างน้อยผมก็ขุดหมด 3-4 หมื่นบาทเลยนะคลองตัวนี้เนี่ยพอคิวละ20ชั่วโมงละ2,200นะประมาณนั้น คิวเนี่ยเราไม่นับแล้วเราเอาชั่วโมงเอาเพราะว่าเขาต้องแต่งคูให้เรานะ คันคูคลองตัวที่จะขายก็คือ จะปักโฉนดพร้อมกับคุณเล็กนะครับนี่ ของคุณเล็กถึงนี่16 เมตรครึ่งจากนู่นมานะ ถึงนี่ของเราก็จะต่อจากนี่ไปเลยนะ ที่ดีของแปลงคุณเล็กและแปลงตัวนี้ก็คือ เราอาจจะซื้อที่นาด้านหลังนี้ได้นะ สามารถขยายได้ไหมเราขยายคนละ1 ไร่หรือ2 งานนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะพยายามทำคลองขึ้นมาข้างบนเหมือนกัน ก็ถ้าซื้อแล้วไม่คลองผ่านก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ไม่ทำเราก็ทำไปส่วนอื่นนะตัวนี้เนี่ย งานครึ่งนะวันนี้เรามาทำความสะอาด เราจะเห็นว่ามันโล่งหมด แต่ก่อนเราปลูกมันเบอรี่นะเนี่ยมันก็เกิดใหม่อยู่เราตัดนะ วันนี้ตัดโยนลงให้ปลาหมดเลย ต้องการให้มันโล่งนะ ส่วนใครจะจัดวิธีแปลงแบบไหนก็แล้วแต่นะว่าจะจัดวิธีแบบไหน แต่ยังไม่โล่งสุดนะ เราเหนื่อยก่อน <laughs> 8 โมงกว่าแล้ว8 โมงแล้วนะ คนงานก็จะเริ่มมาทำงาน เราก็อาจจะได้ไปทำท่าเรือก่อนนะ ภาวะเร่งด่วน ตัวนี้ก็ถึงโน่นนะครับ โฉนดก็อยู่สีเขียว นะก็ ครอบคลองเข้านาตัวนี้ไปด้วย แปลงนี้นี่เป็นแปลงพิเศษมากนะครับ มีหมด จักรจงจักรจันทร์ขึ้นเต็มหมดเลยนะ เนี่ยแล้วเห็ด ขนาดฤดูนี้เนาะนี่มันจะหมดแล้ว มันยังมีเห็ดเกิดนะ หลังบ้านว่าจะไปนึ่งอยู่นะครับนี่ เห็ดเกิดเต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่ แล้วอยู่ข้างล่างอีกหลายหลายอันอยู่ แปลงนี้พิเศษก็คือจะได้ต้นไม้95ต้นนะ ก็รวมทั้งมะพร้าวด้วย มะพร้าวฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะตัวนี้อายุ 3-4 ปีแล้วเริ่มจะมีลูกแล้ว แต่ยังไม่ติดนะเพราะเราไม่ค่อยได้ให้อาหารนะอาหารก็ไม่เยอะนะครับ ขี้ไก่กับขี้วัวแค่นั้น นะครับ ส่วนมันเบอรี่พวกนี้ก็จะตัดวันสองวันนี้แหละเพราะวันนี้เราตัดไปเยอะแล้ว เราโยนลงให้ปลานี่ปลามันก็กินไม่ทันเนาะที่ตรงนี้จะถึง บริเวณนี้นะครับ ถึงหน้าหลีนะก็ยังไม่ถึงเท่าไหร่หรอกนี่คือตัวหลีที่เราทำตัวนี้ก็จะเลยต้นพยุงตัวนี้มาก็ได้ต้นพยุงตัวนี้ด้วย ก็จะประมาณตัดตอนนี้นี่ ได้ต้นนี้ด้วยครับนี่ต้นพยุงตัวสุดท้ายนี่ก็ได้ด้วย เพราะว่าจะตัดประมาณนี้ มันก็จะเลยต้นมะพร้าวไปได้มะพร้าวอีก2ต้นนะครับ เนี่ยวัดประมาณนี้นะครับเนี่ย วัดประมาณนี้มานี่เลยนะ ก็ติดหลีเลยแหละ นี่ ก็ข้ามคลองไปถึงที่ของเขา ก็แสดงว่าได้คลองตัวเล็กนี่ โอ้ปลูกกระต๊อบให้คนนอนเล่นฟังเสียงปลาได้3หลังเลยนะ <laughs> มีความห่างด้วยอุ้ยปลายังวิ่งเยอะนะครับ เพราะว่าปีนี้เรากั้นน้ำไม่ได้นะครับ ปลาก็เลยยังเที่ยวไปเที่ยวมาได้ คลองตัวนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ไปจนจดด้านหน้า เดี๋ยวทำบริเวณนี้ให้สะอาดก็อาจจะสวยกว่านี้นะ ตัวนี้ราคานะครับ งานครึ่งก็คือ งานละ120,000เนาะ ก็คือ180,000 บาทนะครับ ดาวอยู่ที่40,000นะ ดาวอยู่ที่40,000แล้วก็ผ่อนก็แล้วแต่ผ่อน60 10 งวดมันก็จะไม่เยอะ ถ้าผ่อนอยากได้ไว ก็ได้เยอะแต่จ่ายสดก็ต้องรอ2 ปีนะครับ ถึงจะได้โฉนดจ่ายหมดเลยก็ได้ แต่ต้องรออีก2 ปีพร้อมเพื่อนเขานะครับได้แบ่งแยกพร้อมกัน ตัวนี้สวยมาก เป็นวน เขาเรียกว่าวนเกษตรนะครับ สวย ต้นตะเคียน โตๆกันแล้วนะครับ กว่าผ่อนเสร็จนี่ผมว่าต้นตะเคียนนี่เท่าตัวเด็กเลยนะ นี่ต้นยางนา ตัวนี้เนี่ยเราจะปลูกบ้านไว้ข้างหน้านี่ก็ได้นะครับ หลังเล็กๆอาจจะได้ตัดต้นไม้ไปสัก 7-8 ต้นนะ แล้วก็ทำ ฝั่งนู้นก็ ทำสะพานให้คนข้ามมาด้านใน ถ้าไม่ปิดตัวเองนะ ถ้าจะทำบ้านพักห้องพักเราควรจะไปทำด้านหลัง หรือไม่ก็ต้องเว้นข้างหน้าให้รถเขาเข้าได้นะ ถ้าเราจะถมไปตรงนี้เนี่ย ก็จะมีต้นตะเคียนอยู่นะ หรือถ้าตัดตรงนี้ก็จะตัดต้นไม้ตัวเองทิ้ง ก็แล้วแต่นะเลือกเอา <laughs> ได้ไม้หรือได้อะไร ถ้ารถเขาจอดข้างนอกเขาเดินเข้าไปข้างในมันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะมันก็สบายสบายอยู่ หรือทำสะพานในน้ำไปก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ย <coughs> ทีนี้ เงินผ่อนนะครับ ตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้ ว่าเงินผ่อนนี่สามารถผ่อนได้นะครับ ไม่ใช่เงินผ่อนเงินดาวนะครับ เงินดาวสามารถผ่อนได้4 เดือนนะครับ ก็คือ4 เดือน มัน 45,000เนาะมันก็ ตกเดือนละ11,250ใช่ไหม ถ้าผมคำนวณไม่ผิดเนาะ <laughs> หรือ200 11,250ประมาณนี้นะ4 เดือนนะ ผ่อนเสร็จตัวนี้แล้วก็เริ่มผ่อนงวด ผ่อนงวดนี่มันก็จะตกอยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะ2,000 ต้นๆ ก็ลองจะคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่เจ้าจะผ่อนยาวผ่อนสั้นแค่ไหน ถ้าใจถึงนะ อยากได้เยอะมา เอาตัวนี้แปลงนี้ไปด้วยเลยเนี่ย แต่ <laughs> ถามว่าอยู่กับผมแล้วจะสบายใจไหม เฮ้ยต้องมีพื้นฐานนะ ว่าเราชอบกัน พอสมควรนะไอ้ผมก็ นิสัยผมคงไม่เลวร้ายขนาดที่ท่านมาอยู่ด้วยลำบากนะก็คือเกาะได้คนละครึ่ง เอาไม่ครึ่งหรอกของผมได้เยอะกว่าก็ได้ท่านได้ตัวนี้ สามารถปลูกบ้านพักได้2 ห้องแบบสวยเลยนะบ้านพักตัวเองนะ แล้วก็ยื่นน้ำก็สามารถทำรีสอร์ทได้ ตัวนี้ก็จะเป็น 380,000นะครับ 380,000ทีนี้ 380,000นี้เนี่ย ก็ดาวก็น่าจะอยู่ที่ 90,000นะ ประมาณนั้น 90,000ผ่อนได้เหมือนเดิมนะครับ จะผ่อนไป4 เดือนเหมือนเดิมนะ ก็เดือนละ 20,000 กว่า เงินผ่อนสำหรับ เงินดาวนะ ส่วนผ่อนงวด 60 งวดนี้ก็หารเอา มันไม่เยอะนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ วันนี้เนี่ยพูดเยอะมากเลยหวังว่าท่านจะเข้าใจนะ ไม่เข้าใจอะไรก็เม้นมา <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวเม้นมาจะให้เบอร์โทรด้วย เบอร์ไลน์ด้วยนะ จะได้โทรติดต่อกัน คุยกันได้ง่ายๆเนาะ เจ้านี้ก็จะได้เยอะนะเนี่ยต้นมะม่วงพวกนี้ออกลูกหมดแล้วนะครับ แต่ก่อนมีศาลาตรงนี้ เรามาทำอีกก็ได้นะครับ ให้มันเตี้ยลงกว่าเดิม เสาวรสเต็มหมดเลย โอเคนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ